My ult.
One enemy remaining.
Got three.
อะไรอ่ะ
Got one. Ult is ready.
Remaining.
Just as my
โหดไปว่ะ
หนึ่งมันต้องแบบเดี๋ยวเจอดิ
Elo มันดี อย่าดูที่ rank พี่ให้ดูที่ Elo
ทำไมกันนะ
Elo rank เก่ามันโหดตัวเนี้ย
มันเยอะจัดเลยไง
เออเนี่ย rank เก่า Immortal 3 2,000เนี่ย2,100เนี่ย
หลักยาเนี่ยว่ะ
เขาเลือก Immortal 3ปลายแถว
รออะไรอะไปดิไปแล้ว
พร้อมลั่นจัดอ่ะไอฝั่งหนูแม่งร้องไห้ฮือรอแล้วเอ้ยเดี๋ยวผมไปก๊อปไอ้นี่ดีกว่าว่ะ-17 RR ปีนอะรถบรรทุกอะก๊อปไปรอเลย
Show me a target.
อยากกินเกาะกูมากแต่ไปเดี๋ยวน้อง
ไปวอลฟอร์
ไปเด้
Breaking them.
เอ้ยถึงที่อะไรเนี่ยน้ำเจ็บเจ็บน้องมันเจ็บอยู่แล้วเอามันสวย
เดี๋ยววอลฟอร์
เพียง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 น่ะ
วันที่
One enemy remaining.
Show me a target.
เฮ้ยไว้ทำไรอ่ะ
ไม่มีอะไรพี่ไม่มีอะไร
แม่งโดดเข้าไปอย่างนั้นนะน้องชาย
เป็นสูตรมันยิงผมไม่ทันพี่เห็นไหม
โอเค
Breaking them.
ไป
ไปดิโอ้ยพ่องมาบนบอมเต็มเลยมาแล้วน้อง
โอ้ยใช่ไหมอยู่3ตัวอยู่เป็นครอบครัว
One enemy remaining.
โอ้ยนี่ไม่ถึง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 
เจ๊กับแล้วผมเลยสวย
น้อง
พ้นง่ายเข้าซ้ายไปแม่ง
ง่ายง่ายง่ายแล้วมันดึงไม่ค่อยไกลมัน nerf มาหรือมันช้าวะ
nerf มา
nerf มานะ nerf มานะโอเค
ผมไม่โดดไม่ไกลไม่มีใครไกลแล้วในไทยอ่ะ
My ult is ready. Stop fire.
One enemy remaining.
Got three.
อะไรอ่ะมันดูที่ไหนวะ
Show me a target. Stop fire.
No
distraction.
ตรงไหนตรงไหนอ่ะ
ไม่รู้ว่ะ
เอ้าอะไรอ่ะแฮกเหรอ
อะไรแฮก
Destabilize. Destabilize.
ตายไปแล้วพี่เอ็ม
ทูซิตี้
One enemy remaining.
โอ้ไม่น่าแถบเลย
นี่ผมเล่นกับมนุษย์อยู่วะ ที่ไม่เกิน
I hope their iso fights me.
แม่งเหมือนไม่ได้เล่นกับมนุษย์อะ
ที่ตัวมันโกงไหวเว้ย
อันนี้ไม่ได้ผมไม่เป็นที่โตเป็นที่พี่ล้วนเลยเอาตรง
I need a gun.
เอาดิ
ไม่เกี่ยวกับตัวเลย
I need a gun.
เกตเพย์การเล่นแล้วไม่เกี่ยวกับตัวเลย
ที่ตัว
ที่มันไม่ขึ้นวะ
It's you and
มาดิเฮียมา มาเฮีย มาตอนเนี้ย
ทำไมมันเล่นง่ายจังเกมเนี้ยที่ผมเล่นวอลแล้วนุ่มหมด
One C, pushing C.
ดูเออยู่
เกโก้มันอยู่เอไม่ใช่เหรอ
เออเกโก้มันล่าสุดแฟดเอเว้ย
One on A.
ดูมา
One enemy remaining.
ไอ้นี่มาหลัง ชิวจังวะ
Focusing.
อะไร
ปล่อยจัดไม่
มึงน้องพี่โลด
โอ้แม่งกลับทาง
My ult is ready.
ไปน้อง
No distraction.
พี่หนึ่งกับมัน
อ้า
วันฟอล
วันมาบอลฟอ
วันนี้ใส่
เอาฟอร์มซิตี้ บอสซิตี้ โอ้ยอะไรโดนหมดเลย
หมดเลยเพื่อนเราแข่งหมดเลยอ่ะ
Last player standing.
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ก็เราแข่งหมดเลยอ่ะมันโดนได้ไงวะ
เฮ้ย แม่งโดนชัปเปอร์แม่งว่ะ5ด้วยครับ
Stopping fire.
เบอร์โดนแชมเบอร์โดนมันไม่ได้สู้อ่ะ ไปนึงไปเราไปบัตเตอร์ฟลอน
ไปน้อง
เข้าไปนะ
Breaking down.
กลับมาแล้วเราแล้ว
Ult is ready.
ได้
One more city, one more city here.
Show me a target.
One enemy remaining.
Just as my
โหดไปว่ะ
Show me a target.
One side. I take off, I take off, I take off.
มืดเลยเหรอเพื่อน
One flank, one flank.
I cannot.
Making cover.
One flank, careful. Chamber pushing.
Focusing. No distraction.
สองตัวสองตัว โอ้ยเย้ยสองตัวสองตัว
One enemy remaining.
เฮ้ยเห็นมึงนะ
เอาทำไมล่ะเพื่อนเดี๋ยวพี่ไปไหนมา
ไอ้เหี้ยปิดไมค์อยู่ไอ้สัตว์เมื่อกี้
You can trust my bot.
Focus. Stop fire.
บ้าบ้าเว้ยบ้าเว้ยบ้าเว้ย
รั่วว่ะเฮ้ยไปก่อนจังหวะนึงได้ปะ
ไม่มีแล้วไอ้เหี้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เหี้ยไม่ได้
เฮ้ยเอา
My turn.
โอ้โหยัดแม่
One enemy remaining.
โอ้ Nice up from border ไม่นำหมด
เอ้าเอ้าไม่โดน
มาสิ
One
ที่ขวาเลย
One enemy remaining.
ติวจัง
Coming C, coming C.
เปิดเกาะไปแล้วเหี้ย
เอาต่อแน่เอาต่อแน่
In.
เปิดประตูสู้
มีเน็ตปะไม่มีนะ
มี
เดี๋ยวตัววางเดี๋ยวตัววางเดี๋ยวเราเอา double เนี่ยเรามันวางเดี๋ยวเนี่ยอุ้ยทำหมดเลยเน็ตเป็นไหมล่ะเป็นเลยได้เลยได้เลย
ระวังนะระวังระวังโดน
Ben
ไม่ได้วางอะไรน้อง
Flashing, flashing.
One enemy remaining. Last player standing.
Focusing.
เฮ้ยเจ็ดแดงเจ็ดแดงเจ็ดแดง double เดี๋ยวแม่งหมดมาเชลวะให้มันเข้ามาให้มันเข้ามา
Who else?
Running back.
เล่นมาก่อน
Ah.
กลับไป
走好。
One enemy remaining. Spike down. Attacker spawn.
One HP, one HP, one HP.
Flawless. Defenders win.
All right.
แล้วหน้าที่เล่นตัวแล้ว
We're finished here.
ตัวเดิม
Show me a target.
แม่งโหดทุกด่านอะดูทรงแล้วอะ
ตัวโคตรโกง
See you soon.